สิบ อันดับอนิเมะในตำนานที่ต้องดูให้ได้สักครั้งในชีวิตคัดสรรมาแล้วเฉพาะหมวดหมู่ครับ ไม่มีซ้ำหรือว่าเอาแต่โชเนนมา สิบ เรื่องอย่างแน่นอน นี่คืออนิเมะที่อยู่ระดับกลางๆครับ ระหว่าง Overrate และ Underrate เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้างกดไลค์กด Subscribe และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับที่ สิบ High School ดี เอ็กซ์ ดี ครับ เปิดมากับอะไรง่ายๆกันดีกว่านะ กับ High School ดี เอ็กซ์ ดี อนิเมะแนวฮาเร็มครับ ที่มีทั้งหมด สี่ห้า ภาคกันไปแล้วนะครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้จุดเด่นก็คือความเป็นฮาเร็มความเป็น เอช จี ครับ และงานภาพที่สวยงามรวมไปถึงสาวๆ ในเรื่องที่ character เด่นชัด โดยเนื้อเรื่องครับก็จะกล่าวถึงเฮียวโดอิเซครับ เด็กหนุ่มมัธยมปลายสุดหื่นที่กำลังตื่นเต้นกับฮอร์โมนเพศชายนะครับที่เขาเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นราชาฮาเร็ม แต่ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปครับเมื่อไปเจอกับสาวสวยคนหนึ่งนะครับที่ชวนเขาไปออกเดทด้วยกัน แต่ทว่าเธอคนนั้นครับคือนางฟ้าตกสวรรค์ทำให้เดทแรกนั้นอิเซถูกฆ่าตายลงไป แต่เขาก็ได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่โดยรีอัสเกโมรีประธานสาวแสนสวยครับที่เบื้องหลังของเธอนั้นคือปีศาจสาวที่คอยออกต่อกรกับเหล่าเทวดาตกสวรรค์ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดฮาเร็มแสน service และการต่อสู้ที่พระเอกของเราจะต้องอัปเกรด Booster Gear หรืออาวุธในตำนานเพื่อเพิ่มพลังอย่างมหาศาลครับและพลังของพระเอกและสงครามครั้งนี้จะไปจบที่ตรงไหนจะไปสุดถึงเพียงใดครับก็ไปติดตามกันได้ใน High School ดี เอ็กซ์ ดี อันดับที่ เก้า Prison School ยังคงอยู่กับอนิเมะแนวโรงเรียนและเพศชายที่กำลังตื่นตัวกับฮอร์โมนครับ โดยจุดเด่นหลักๆครับก็จะเป็นความตลกความ comedy ที่มันใส่มาโคตรจะโบบะ และฉาก service ที่โคตรจะ create ฮะ ซึ่งเรื่องราวหลักๆเนี่ยก็จะกล่าวถึงนักเรียนชาย ห้า คนที่ได้เข้าเรียนยังโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ถูกจับได้ว่าแอบดูนักเรียนหญิงอาบน้ำแล้วก็ถูกลงโทษขังคุกของโรงเรียนโดยสภานักเรียนใต้ดินสุดโหดนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นครับพวกเขาก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายและสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความฮาและความแปลกประหลาดในทุกๆวันนั่นเอง โดยอนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องดูให้ได้สักครั้งในชีวิตเพราะความ create นี้หาไม่ได้จากอนิเมะยุคใหม่ๆแล้วนั่นเอง ก่อนจะไปอันดับต่อไปครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ Starseed Asnia Trigger เกมแนว Idle อาร์ พี จี สะสมตัวละครสาวสวยจากค่าย คอม ทู Us ประเทศเกาหลี ผู้ให้บริการเกม Summoner War Sky Arena มามากกว่า สิบ ปี เกมนี้จะพาคุณไปสร้างตี้ ห้า สาวงามออกต่อสู้กับเหล่าร้าย โดยมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามตามสไตล์อนิเมะที่มีทั้งรูปแบบ สาม ดี และซับบึ้มดี เอ้ย สอง ดี และก็ยังมี cutscene ที่ทำเป็นแอนิเมชันคุณภาพสูงมากกว่า ห้าสิบ ฉาก แถมในตัวเกมยังมี skill ultimate ที่อลังการและลื่นไหล พร้อมกับโหมดการเล่นที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน เพราะมีระบบ auto ช่วยเหลือผู้เล่นให้สนุกกับเกมได้โดยไม่ต้องเครียด การอัปเกรดเลเวลนั้นก็แสนง่ายดายสามารถอัพพร้อมกันได้ในทีเดียว หรือถ้าหากอัพแล้วไม่ถูกใจจะ reset เลเวลแล้วเอาไปอัพตัวละครใหม่ก็ย่อมได้ และเพื่อเป็นการลดขั้นตอนและความซับซ้อนในการลงดันครับ ตัวเกมนั้นยังมีระบบเคลียร์ด่านในทีเดียว หรือข้ามการต่อสู้ได้ในปุ่มเดียว และที่สำคัญกดข้ามได้ยันโหมด arena เรียกได้ว่าช่างเป็นระบบที่ใส่ใจผู้เล่นดีแท้ อย่ารอช้าที่จะลอง เพราะตอนนี้เรามีตัวละครใหม่อย่างเอราดิกา พร็อกเซียนสายโจมตีธาตุแสงตัวแรก ที่มี skill ขับไล่ทำให้ศัตรูในแถวหรือคอลัมน์เดียวกันไม่สามารถทำการใด ๆ ได้ในทันทีที่ลงสนาม ทั้งยังลดค่า ดี พี เอส ของศัตรูอย่างมหาศาล พร้อมกับความสามารถรอบด้านในการ buff และ debuff สุดทรงพลัง และยังมี ultimate skill สุดเจ๋งอย่าง Awake ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และ Blossom ที่มีโอกาสขับไล่ศัตรูหลายตัวออกไปจากสนาม เรียกได้ว่านี่คือตัวละครสุดโหดสุดตึงในช่วงเวลานี้ และสำหรับผู้เล่นใหม่ครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นยากหรือตามไม่ทัน เพราะในเกมมีแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ login เมื่อ login ครบ สามสิบสาม วันก็รับไปเลย เอส เอส อาร์ ทั้ง สามสิบสาม ตัว ทั้งนี้ก็ยังมีกิจกรรมแจกคูปองในเกมอีกมากมาย หากใครที่สนใจ Starseed Asnia Trigger ครับก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้แล้ววันนี้ที่ Play Store และ App Store หรือจะเล่นใน พี ซี ก็ได้นะเออ รีบไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆล่ะ เพราะว่าสาวๆนั้นรอคุณอยู่ อันดับที่ เก้า ปรสิต อนิเมะแนวแอคชั่นไซไฟครับที่บอกเล่าเรื่องราวของชินิจิ อิซุมิ เด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาที่ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อปรสิตจากต่างดาวครับพยายามที่จะเข้ายึดร่างเขา แต่ทว่าไอการยึดร่างในครั้งนี้เนี่ยมันกลับล้มเหลวและไปอาศัยอยู่ในมือขวาของเขาแทนทำให้ปรสิตตัวนี้ครับถูกตั้งชื่อว่ามิกิและกลายมาเป็นเพื่อนกันในท้ายที่สุดครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันและเผชิญหน้ากับปรสิตตัวอื่นที่พยายามยึดร่าง และก็ยึดโลกมนุษย์ของเรานะครับ โดยการต่อสู้ของพระเอกกับมิกกี้เนี่ยมันก็ดูเป็นการต่อสู้ที่เหมือนเวนอมอะใครเคยดูเวนอมมาก็จะเห็นเลยว่าเออมันต่อสู้กับเอเลี่ยนมันมีการใช้ร่างพระเอกออกไปต่อสู้นู่นนั่นนี่ และมีปมดราม่าต่างๆนานาที่เรื่องนี้ทำออกมาได้โคตรจะดีครับ ประเด็นของแม่เองก็น่าสนใจหรือประเด็นดราม่าของคนอื่นๆ ก็ลงลึกไม่แพ้กันครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่ยังไม่เคยดูปรสิตเดรัจฉานหรือพาราไซครับ อยากจะแนะนำให้ไปดูจริงๆ เพราะอนิเมะเรื่องนี้คืออนิเมะระดับตำนานที่คุณดูแล้วจะต้องยกให้มันขึ้นหิ้งและเป็นอันดับท็อปๆของคุณอย่างแน่นอนครับ อันดับที่ เจ็ด ได้แก่โมโนกาตาริซีรีส์แหม่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จัดสรรหรือว่าปันส่วนเรียบเรียงเนื้อหาไทม์ไลน์ได้ค่อนข้างที่จะงงใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่าคุณงงเนี่ยผมทำคลิปสอนดูโมโนกาตาริซีรีส์ไว้ให้แล้วนะครับ และสำหรับใครที่ไม่รู้จักโมโนกาตาริซีรีส์ครับอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของความเป็นภูตผีปีศาจแนวพิศวง และความเป็นฮาเร็มอยู่ในนั้นครับ เรื่องราวนี่ก็จะเล่าถึงโคโยมิอารารากินะครับที่จะต้องออกไปเจอกับสาวสวยต่างๆ ที่มีปัญหา และเขาเนี่ยก็จะต้องออกไปแก้ปัญหาให้กับสาวๆเหล่านั้น ที่ไม่ว่าจะโดนคำสาปเป็นปีศาจหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่แหละครับ แต่ถ้าว่าตัวเขาเองครับก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนะ เพราะเขาครับถูกแวมไพร์กัดและกลายเป็นแวมไพร์ทำให้เขาเนี่ยมีพลังพิเศษหรือว่าการฟื้นตัวที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป ทำให้เขาสามารถต่อกรกับเหล่าปีศาจหรือออกไปต่อสู้เพื่อปกป้องสาวๆได้นั่นเอง ซึ่งความเท่การปักธงความ comedy และความ art งานศิลปะหรือการเล่าอะไรต่างๆนานาในเรื่องนี้ครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โอ้มันโคตร unique มันโคตรเป็นตัวตนของมันเอง และเนื้อเรื่องนั้นสนุกเข้มข้นทุกตอนครับ หากใครที่ยังไม่เคยดูโมโนกาตาริซีรีส์ครับผมแนะนำเลยว่าต้องดูให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฉาก service ฉากแอคชั่นฉาก comedy หรือจะเป็นการเล่าเรื่องการเรียบเรียงเนื้อหา ก็ไปได้อย่างสุดทางเลยครับในซีรีส์นี้ ดังนั้นแล้วหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการเสพเนื้อเรื่องแบบจัดเต็มแบบเต็มอิ่มนะครับก็แนะนำเลยสำหรับโมโนกาตาริซีรีส์ของดีที่ไม่ควรพลาดฮะ อันดับที่ หก ได้แก่กุเรนลากัน อนิเมะที่มีการดำเนินเรื่องที่โคตรจะโชเนนครับ โดยมาในธีมของแนวหุ่นยนต์และก็ความเป็นกาแล็กซี่สุดยิ่งใหญ่ โดยเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็จะกล่าวถึงชิมอนนะครับ เด็กชายที่อาศัยอยู่ในโลกใต้ดิน ซึ่งเขาเนี่ยก็มีลูกพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขานะครับ อย่างคามินะชายผู้ที่มีฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะออกไปสู่โลกภายนอกหรือโลกด้านบนนั่นเอง จนวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาได้ขุดไปพบกับกันเมงนะครับหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังสไปรัลหรือความมุ่งมั่นของมวลมนุษยชาติทำให้ทั้งสองคนครับขับมันขึ้นมายังโลกเบื้องบนและได้รู้ความจริงว่าโลกใบนี้ถูกปกครองโดยเหล่าบีสแมนครับผู้ที่อาศัยอยู่ด้านบนนั้นจะเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์และมนุษย์จริงๆนั้นจะถูกขับไล่ไปอยู่ใต้ดินทำให้นี่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของการลุกฮือลุกขึ้นมาต่อสู้กับเหล่าบีสแมนจากนั้นการผจญภัยอีกเยอะแยะมากมายครับที่ทำให้พวกเขาต้องฟันฝ่าเนี่ยก็ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆครับโดยอนิเมะเรื่องนี้ครับนอกจากจะเป็นแนวหุ่นยนต์ fight กันกับเหล่าปีศาจหรือว่าหุ่นยนต์สู้กันเองแล้วเนี่ยมันยังเป็นอนิเมะที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันได้โคตรจะดีครับเป็นอนิเมะที่มีความขบถอยู่ในตัวครับมันทำให้เราเนี่ยอยากจะต่อต้านสิ่งนี้อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาล่ะเรื่องราวมันจะน่าสนใจขนาดไหนมันจะดีเยี่ยมเป็นตำนานอย่างที่ผมพูดมาจริงไหมสิ่งเดียวที่พวกคุณจะทำได้ครับก็คือใช้ลูกตาทั้งสองเนี้ยไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองเพราะนี่ครับคือเรื่องราวของสว่านที่จะทะลวงไปยังสวรรค์และมันจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ไปติดตามชมกันให้ได้ในเทนเกนท็อปปะกูเลนลากัน อันดับที่ ห้า ได้แก่กริเชียซีรีส์หรือในชื่อภาษาไทยฮาเร็มในรั้วโรงเรียนอนิเมะเรื่องนี้ครับบอกเล่าเรื่องราวของพระเอกของเราเนี่ยที่เข้าไปเรียนยังโรงเรียนแห่งหนึ่งและได้ไปเจอกับสาวๆครับและได้ใช้ชีวิตวัยเรียนอย่างสงบสุขเป็นชีวิตที่ดูแล้วโคตรจะฮิวใจโคตรจะฟินครับแบบว่าโอ้โหฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียวใครที่เหนื่อยจากงานเหนื่อยจากการเรียนเหนื่อยจากการใช้ชีวิตครับมาดูอนิเมะเรื่องนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจเป็นอนิเมะที่ให้ทั้งข้อคิดและแง่คิดรวมไปถึงความโรแมนติกที่มันแสนจะอบอุ่นครับซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็มีอยู่หลายภาคเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเรียกมันว่ากรีเชียซีรีส์นะครับและจะดูยังไงดีจะเรียงไทม์ไลน์ถูกต้องไหมเนี่ยก็บอกเลยว่าดูตามปีสร้างได้เลยครับเพราะอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ดูยากขนาดนั้นและอนิเมะเรื่องนี้เองครับก็จะมีทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณอยากจะเห็นในแนวฮาเร็มครับมีความสนุกสนานเต็มไปด้วยความ enjoy ดังนั้นแล้วหากคุณยังไม่เคยดูซีรีส์นี้อนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องดูให้ได้สักครั้งในชีวิตจริงๆครับ อันดับที่ สี่ ได้แก่ Brunhild in the Darkness อนิเมะที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกและเหล่าสาวๆ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับการใช้ชีวิตอันแสนสงบสุข และค้นหาความหมายของชีวิตสุด enjoy นี้ฮะ โดยจุดเด่นของอนิเมะเรื่องนี้ครับก็จะเป็น character ของสาวๆ ในเรื่องนะที่มันดึงดูดและน่าสนใจตัวละครก็น่ารักมีเสน่ห์ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็ชวนฟินให้ความน่าหลงใหลนะครับดูได้เรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นวัยทำงานวัยเรียนที่กำลังเครียดกับการใช้ชีวิตอยู่อนิเมะเรื่องนี้ครับจะมาฮิวตับจะมาทำให้คุณนั้นจิตใจปลอดโปร่งและเมื่อคุณดูอนิเมะเรื่องนี้เสร็จครับคุณจะต้องกลับมาคอมเมนต์บอกกับผมว่าเอ้ยเรื่องนี้มันดีจริงพี่ขอบคุณที่แนะนำครับทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาเยอะมากจริงๆคุณจะต้องพิมพ์อย่างนี้แน่นอนฮะ อันดับที่ สาม ได้แก่ Chobits Digital Lady ผลงานมังงะชื่อดังจากแคลมครับที่ถูกดัดแปลงเป็นเวอร์ชันอนิเมะเป็นเรื่องราวของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีนามว่าฮิเดกิครับชายหนุ่มจากฮอกไกโดที่เข้ามาเรียนและทำงานในเมืองหลวง ซึ่งในโลกยุคนั้นครับผู้คนเนี่ยต่างก็มี Persocom หรือ Personal Computer ที่มีรูปแบบหรือรูปลักษณ์คล้ายกันกับมนุษย์ และสามารถทำงานแทนมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยมครับและพระเอกของเราเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องหามาครอบครองให้จงได้ แต่ทว่าไอ้พวกคอมพิวเตอร์เลียนแบบมนุษย์เหล่านี้ครับมันมีราคาที่สูงมากๆ และพระเอกของเราก็เป็นแค่ชายหนุ่มจากฮอกไกโด ตังก็ไม่ค่อยจะมีงานนี่ก็ยังหาไม่ได้เลยในโตเกียวครับทำให้พี่แกครับได้แต่เก็บไปฝันว่าอยากจะมีสักครั้งในชีวิต จนวันหนึ่งครับพระเอกก็ได้ไปพบกับ Persocom ที่ถูกทิ้งไว้ในกองขยะ และเขาเนี่ยก็ได้เก็บมาใช้นะครับและเหตุผลที่ถูกทิ้งเนี่ยก็เพราะว่าเธอครับเป็น Personal Computer ที่มีปัญหาและบกพร่องพูดได้แต่คำว่า C ทำให้พระเอกครับเลยตั้งชื่อเธอว่า C มันซะเลย พวกเขาครับก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์และทำให้พวกเขา เสียงอะไรวะ จะมาตอกไอ้ตีเหล็กอะไรแถวนี้นะฮะ และเรื่องราวมันจะสนุกชวนประทับใจชวนโรแมนต์ขนาดไหนครับ ก็ต้องไปติดตามกันให้ได้ใน Chobits Digital Lady มีภาคไทยด้วยนะ อันดับที่ สอง ได้แก่ Psycho-Pass ครับ อนิเมะเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของความเป็นไซไฟ Psychological ดราม่าและแอคชั่นสุดมันจาก Production ไอ จี ครับ โดยเป็นเรื่องราวในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ เป็นยุคที่การปกครองทางสังคมเนี่ยได้มีการเอาระบบหรือว่ากฎหมายที่มีเทคโนโลยีสุดไฮเทคอย่าง Sibyl System เข้ามาบังคับใช้พลเมืองนะครับ เพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างความเป็นเสถียรภาพและระบบระเบียบและแผนการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในสังคมนั่นเอง แต่ถ้าว่าด้วยกฎหมายของ Sibyl System เนี่ยมันดูเป็นเหมือนกฎเกณฑ์ที่ชี้นำผู้คนมากกว่าเป็นหลักการประชาธิปไตยนะครับทำให้นี่ครับกลับสร้างความแตกต่างที่ยากเกินจะยอมรับได้ให้กับผู้คนในบางส่วน มันจึงไม่ต่างจากกฎหมายที่ชี้ให้คนไหนเป็นคนไหนตายนะครับ เพราะบางทีครับความถูกต้องก็ถูกมองว่าเป็นความผิดได้ และความเท่าเทียมเองก็ถูกตัดสินได้ด้วยระดับสีหรือค่าไซโคพาธทำให้บางทีครับการทำอะไรที่มันง่ายๆ หรือมีความคิดที่มันแผลงๆหน่อยเนี่ยค่าอาชญากรรมของคุณก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นทำให้บางทีคนที่ยังไม่ถึงโทษตัดสินประหารชีวิตเนี่ยก็อาจจะถูกฆ่าได้ด้วยระบบแบบนี้ จึงส่งผลทำให้ผู้คนครับเริ่มที่จะเห็นต่างและก้าวไปสู่แนวคิดของการต่อต้านและกระบวนการการล้มล้างกฎเกณฑ์การปกครองที่มันดูเหมือนจะเป็นการข่มเหงอย่างไร้ซึ่งความเป็นเสรีชนครับ นี่เองแหละครับเลยเป็นการต่อสู้กันทางความคิด และการใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดในสังคมในยุคปัจจุบัน เป็นอนิเมะระดับตำนานอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมแนะนำให้ดูและถ้าหากว่าคุณชอบอนิเมะแนวพระเอกนิ่งๆพระเอก cool ๆพระเอกเทพเอาตัวรอดเก่งเนี่ยเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดเลยจริงๆฮะ อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่อิดาเทนจัมอนิเมะที่บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขาครับที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน mountain bike เป็นชีวิตจิตใจ เรื่องนี้เป็นอนิเมะจักรยานในตำนานที่ทำให้เด็กหลายๆ คนในยุคนั้นครับเบียวแตกกันมาแล้วสารภาพว่าผมก็เป็นคนหนึ่งแหละครับที่เบียวอิดาเทนจัมในยุคนั้น โดยเนื้อเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้ครับก็จะเล่าถึงยามาโตะโชเด็กชายชั้นประถมผู้ที่ชื่นชอบใน mountain bike เป็นชีวิตจิตใจนะครับและได้รับคำท้าทายจากพี่น้องซาเมจิมะแห่งทีมชาร์กทูธให้มาแข่ง mountain bike battle ครับโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าหากโชเป็นฝ่ายแพ้ X Zone เนี่ยจะต้องตกเป็นของพวกเขาครับ ซึ่ง X Zone เนี่ยมันคือสถานที่แห่งความทรงจำของโชและก็พ่อของเขา รวมถึงเป็นสนามซ้อม mountain bike ของผู้คนในละแวกนั้นนะครับ นี่เองครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเดิมพันเอาสถานที่แห่งความทรงจำนั้นกลับมาก่อนจะตกไปอยู่ในมือของทีมชาร์กทูธเพียงผู้เดียว แต่อยู่ๆครับก็มีหมอกสีดำห่อหุ้มร่างกายของพวกเขาและและพอฟื้นรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกวาร์ปมาอยู่ใน X Zone เป็น X Zone ที่เหมือนกับสนามซ้อมของพวกเขา แต่ X Zone แห่งนี้ครับมันเต็มไปด้วยนักแข่ง mountain bike ฝีมือดีมากมายหลายคนครับที่ถูกดูดมารวมตัวเช่นเดียวกับพวกโช และหนทางเดียวที่จะกลับไปยังโลกเดิมได้ครับก็คือต้องแข่งอีดาเทน Battle และเก็บรวบรวม Gold Emblem ให้ได้ สิบ อันเพื่อออกเดินทางไปยัง X City ครับเพื่อที่จะเปิดประตูที่ถูกผนึกและกลับไปยังโลกเดิม และการแข่งขันของพวกเขาจะเป็นเช่นไรจะสามารถกลับมายังโลกเดิมได้หรือไม่ครับก็ต้องไปติดตามกันให้ได้ในเจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะในวันนี้เพื่อนๆชอบเรื่องไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับใครที่มีอนิเมะในตำนานเรื่องไหนที่ผมไม่ได้พูดไปแล้วอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยเด้อเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณ Membership ทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาและเลี้ยงกาแฟผมแทบจะทุกเดือนนะครับเอาล่ะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอาท์